สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา BYD ได้เปิดเผยเมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาว่า พวกเขาจะเปิดตัว Atto สาม หรือ Yuan Plus ในสิงคโปร์ ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกในประเทศแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรือภูมิภาคอาเซียน ซึ่งก่อนหน้านี้ BYD ได้เข้าสู่ตลาดสิงคโปร์เกือบ สิบ ปีมาแล้ว โดยจำหน่ายในกลุ่มแท็กซี่ รถประจำทาง รวมถึงรถบรรทุก ซึ่ง BYD เห็นความสำคัญกับตลาดสิงคโปร์ และ BYD เองจะค่อยๆเข้าสู่ตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเน้นการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และ BYD Yuan Plus ได้พัฒนาภายใต้แพลตฟอร์ม e-Platform สามจุดศูนย์ ใหม่ และใช้ภาษาในการออกแบบรูปลักษณ์ภายนอกของลองหยาน Artistic สามจุดศูนย์ รุ่นล่าสุด เพื่อสร้าง เอส ยู วี ไฟฟ้าขนาดกระทัดรัด โดยขนาดตัวถังของ BYD ATTO สาม จะมีความยาวอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร พร้อมล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว รัดด้วยยางขนาด สองหนึ่งห้าทับห้าสิบห้า อาร์ สิบแปด สำหรับรูปลักษณ์ภายนอกของ BYD ATTO สาม จะได้รับการออกแบบสไตล์ Dragon Face สามจุดศูนย์ รุ่นล่าสุดของตระกูล BYD และได้อัปเกรดหน้าตาใหม่ โดยเฉพาะบริเวณส่วนกระจังหน้าจะเป็นแบบปิด ปลายฝากระโปรงจะเป็นแบบโครเมียม อันเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ และประตูเปิดปิดด้านท้ายจะเป็นระบบสัมผัส ส่วนภายในห้องโดยสารของ BYD ATTO สาม การออกแบบค่อนข้างจะเป็นแนวแฟนตาซี บนสีทูโทน ลวดลายบนคอนโซลด้านหน้าคล้ายมังกร พร้อมเครื่องปรับอากาศทรงแปลกตา พวงมาลัยเป็นแบบสามก้านใหม่ และติดตั้งปุ่มควบคุมเครื่องเสียง โทรศัพท์ เอ ซี ซี และ Multifunction Display ต่างๆ ที่พวงมาลัย ในส่วนของหน้าจอ Infotainment จะมีขนาด สิบสองจุดแปด นิ้ว สามารถหมุนได้ทั้งแนวนอนและแนวตั้ง พร้อมหน้าปัดดิจิตอลขนาด ห้า นิ้ว คันเกียร์จะเป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์ พร้อม Keyless Entry และ Keyless Start นอกจากนี้ยังมีระบบเครื่องเสียงระดับพรีเมียม พร้อมลำโพง แปด ตำแหน่ง และระบบชาร์จมือถือแบบไร้สาย รวมถึงหลังคาซันรูฟ เปิดปิดด้วยไฟฟ้า ในส่วนของเบาะนั่งจะเป็นแบบหนังระดับพรีเมียม เบาะนั่งฝั่งคนขับสามารถปรับด้วยไฟฟ้าได้ หก ทิศทาง และเบาะนั่งผู้โดยสารด้านหน้าปรับได้ สี่ ทิศทาง ส่วนเบาะหลังสามารถปรับพับแยกได้ หกสิบ สี่สิบ พร้อมพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้าย จะมีความจุสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ลิตร เมื่อมีการพับเบาะหลังลง ส่วนในด้านขุมพลังของ BYD ATTO สาม จะมีให้เลือก สอง รูปแบบ เริ่มต้นที่รุ่น Standard Range จะติดตั้งชุดแบตเตอรี่ขนาด ห้าสิบสองจุดห้า กิโลวัตต์อาว ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า แบบติดตั้งไว้ที่ด้านหน้า ที่ให้พละกำลังสูงสุด สองร้อยหนึ่ง แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยสิบ นิวตันเมตร มีอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายในเวลา เจ็ดจุดสาม วินาที สามารถวิ่งได้ระยะทางไกล สี่ร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ส่วนในรุ่นท็อปจะติดตั้งแบตเตอรี่ขนาด หกสิบสามจุดแปด กิโลวัตต์อาว ที่ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า ที่ให้พละกำลังสูงสุด สองร้อยหนึ่ง แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยสิบ นิวตันเมตร สามารถวิ่งระยะทางไกล สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นอกจากนี้ BYD ATTO สาม ยังมีระบบ Supercharge ดี ซี Max ที่รองรับการชาร์จ แปดสิบ กิโลวัตต์ และสามารถชาร์จได้ใหม่ในเวลาประมาณ สี่สิบห้า นาที พร้อมรับประกันแบตเตอรี่นานถึง เจ็ด ปี สำหรับระบบความปลอดภัยมาตรฐานของ BYD ATTO สาม จะมีเบรกมือไฟฟ้า ระบบป้องกันล้อล็อก ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบช่วยเตือนการชนด้านหน้าและด้านท้าย คำเตือนเมื่อเปิดประตู ระบบช่วยเตือนเมื่อรถออกนอกเลน และช่วยรักษารถให้อยู่ในเลน ระบบช่วยเตือนขณะถอยจอด และระบบช่วยเบรกเมื่อมีรถในจุดอับสายตาขณะถอยจอด สำหรับการวางจำหน่าย BYD ATTO สาม ในตลาดสิงคโปร์นั้น ATTO สาม จะมีให้เลือกทั้งหมด ห้า สี ได้แก่สีเทา สีเขียวขี้ม้า สีแดง สีขาว และสีฟ้า และ ATTO สาม ยังไม่ได้ระบุราคาจำหน่ายออกมาในตอนนี้ แต่เปิดให้รับจองแล้ว ส่วนการเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยนั้น ทาง BYD ระบุว่าจะเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ใกล้จะถึงนี้ ซึ่งเราคงต้องรอติดตามกันต่อไปว่าจะเข้ามาทำตลาดในช่วงเดือนไหนกันแน่ครับ และหากมีข้อมูลเพิ่มเติมทาง Auto Car News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุดครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ